ถ้าอย่างนี้เสียงมันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยรีดอะ
น่าจะติดขัดขัดๆเนาะเสียง
เออ มันจะขัดหน่อยเพราะว่ามันเหมือนเราตีโค้งงั้นแหละมันจะขัดขัดนิดนึง
ดูอะมันมันจะดังไงพี่ แปรดแปรดไหมแปรดงี้ไหม
อันนี้เครื่องเท่าไหร่เนี่ย
ก็เก้าห้า
เก้าห้า
เก้าห้า เก้าห้าก็สี่สิบห้า
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แถวนี้เขาทำสองระบบกันหมดเลยใช่ไหมนี่นะ
มันเป็นสองระบบ
สองระบบ
บนตัดในคันนี้นี่
ยังไม่ได้แมปเลยฮะ
อันนี้อันนี้ออกงานยัง อันนี้เป็นท่อมอไซค์หรือว่าเราพับเอาเอง
พับเอง
พับ
ท่อสูบน้ำพญานาคครับ แล้วก็ตัดพับ
ท่อสูบน้ำพญานาค
เขาเรียกท่ออะไร
ก็เข้าพญานาคแหละ
อ๋อคือ
ดูอะ
คือท่อพญานาคแล้วก็เอามาตัด
มาตัดรีด
พับครับ ทับครับ
พับรีดเอา
ให้มันเป็นกรวย
ทับรีดทำตรงกรวย
โอ้โห
ความคิดช่างเอ็ม
ครับ
แล้วใครทำพี่เอ็ม
พอน้องจรวด
อ๋อ
โอ้ดูยังโหดเลยอะเสียงมันจะออกมาแบบไหนตุกตุกไหม
ตุกครับ
ตุกตุกแปรดแปรดนะ
ไหนลองลองสตาร์ทดูดิ รอบเดียวเรือติดเลย รอบเดียวเอารอบเดียว
ผมมันจะพุ่งมาหาผมมันบึ้ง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 
ทำไมมันดึงหอบเนี่ยไปแม่มาเหรอ
ฉีด
ลูกคนจริงไหม
ไหนเบิ้ล เบิ้ลตัดไหมดิไหนไม่ใช่เหี่ยวเบิ้ลตัดไหมเบิ้ลตัดเบิ้ลตัด เบิ้ลตัดครับพี่น้อง โอ้ เออ ดูตัวยึดท่ออ่ะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมยึดท่อยึดท่อ
เฮ้ยหอบเลยนะ
อ่าเอาไหม่ล่ะ
เออ
บึ้ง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 
ยากนะ
นี่มันท่ออะไรวะเนี่ย
โอ้เออเพราะว่า
อยากแปลกต้องแตกต่างอะ
ทำทำแค่อะไรนะ
สูบใหม่เรา
ลูกสูบใหม่
เราลูกดูใหม่ครับ
ลองลูกสูบใหม่
ครับ แล้วก็
ลูกเดิมไหม
ลูกไว้
ลูกร้อยสิบแล้วจากเก้าห้าเป็นลูกร้อยสิบ
ครับ
โอ้เปลี่ยนลูกแล้ว แล้วก็ปั๊มด้วย
ครับไม่ได้เปลี่ยน
ปั๊มไม่ได้เปลี่ยน
เปลี่ยนลูกสูบ
โอ้โห
โอ้แม่น
เออมอด ใครทำให้นี่ปั๊ม
โอ้
ปั๊มไหนครับ
ไม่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 พูดพูดพูดผิดเครื่องเครื่อง
เครื่องเครื่องเครื่อง
ทำเองครับ
ทำเอง
ครับ
สุดเกินจริงเหรอ
ครับ
ไม่ใช่ช่างเอ็มทำให้
ไม่ผมทำไม่เป็นพอพอเป็นแต่ว่า
ใช่เหรอ
ประกอบไม่เป็น
อ๋อ แล้วเราเอาไปคว้านอะไรอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ อันนี้เก้าห้าไม่ต้องคว้านครับ
มันใส่ได้เลย
เคาะแต่ปลอกเก่ามันออกใส่ได้นะครับ
อ๋อ คือเคาะปลอกเก่าออกแล้วก็เอา
ครับ แล้วก็
ร้อยสิบ
ปลอกร้อยสิบมาใส่ครับ
ร้อยสิบมาใส่แล้วก็ซื้อลูกสูบมาใส่ แค่นั้นเอง
ครับ ครับ
โอ้หมกเอานะเนี่ย ติดสติกเกอร์เก้าห้ามา
แล้ววาล์วอะไรไม่ไม่ได้ทำเลย
วาว
เอาโตด้วยตัวนี้
วาวร้อยสี่ครับ
บอก
อู้
ไหน อันนี้ อันนี้เอาวาล์วร้อยสี่มาใส่เลยนะหรือทำวาล์วใหม่
ครับ ทำวาวใหม่ใส่วาวร้อยสี่
โอ้
เห็นแต่เดิมๆนี้นะครับ เห็นแต่เก่าๆนี่นี่แรงนะเนี่ย หมกเม็ดแน่นอนเลย บางคันเนี่ย ไปแบบสภาพแบบโอ้สุดๆอ่ะ
ใช่ไหม
เคยวิ่งจับ GPS ดูยัง
ไม่เคยครับ
ทำไมไม่ลองจับดูอะ
ไม่ลองจับดู ว่ามันได้เท่าไหร่ มีระบบ GPS ไหม
มีแต่ในโทรศัพท์แล้ว
มีไหมเอฟเอฟมีไหม
โทรศัพท์ ตัวนี้น่าจะไม่ได้โหลดไว้นะ มันมันหนักเครื่อง ไม่ค่อยได้ใช้
เหรอ
ดูเขาดัดเลงทำพวกตัวติดเนี่ย
อันไหน อันไหน อันไหนรอบเร็ว ตัวไหน
นี่เลย
อันนี้รอบเร็วเหรอ่ะ
ไม่ไม่ใช่
ช้า
นี่นี่นี่เร็วอยู่นี่
โอ้นี่เร็ว
นี่เร็วใช่ไหม
ครับ
โอ
ไอ้ทางนี้เร็ว
้
อันนี้ช้าในช้าบางพี่อ่ะ
นี่ช้าอยู่นี่
เออ อืม
เอาสุดยัง
ยังครับ
โอ้นี่สุดอยู่นี่
ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
เบรกอ่ะ